เครื่องดับ คลิปที่แล้วเครื่องดับ โอ้โห มันหนาเลยไงพี่ เอาแล้วครับ ดับ ได้พี่ได้ Sporter ติดแฟบนะครับ วันนี้พี่แมวมาแก้ตัวครับ คลิปที่แล้ว เครื่องดับ คลิปที่แล้วเครื่องดับ ครับคลิปนี้ก็มาแก้ตัวนะครับ Sporter ติดแฟบ เปิดแฟบขึ้นไหมพี่
ไหนวะลงมาไงวะ
ลงมาทางนั้นนะพี่ ขึ้นนิ่งครับ ขึ้นนิ่งครับ ลำนี้ก็พี่แมวก็ทำเองเนาะ First flight นะครับ first flight ใหม่ หลังจาก เครื่องดับตกมา นี่ยังไม่ได้เร่งครับยังไม่ได้เร่งครับ เดี๋ยวทีมอยู่นะครับเดี๋ยวให้พี่แมว top speed ให้ดูนะครับ นะครับ เริ่มมาแล้วครับเสียงเริ่มมาแล้ว โอ้โหได้เรื่องครับ โอ้โหได้เรื่องครับ
น่าจะบาง
บางไปหน่อยใช่ไหมพี่ เมื่อกี้มันยังไม่ร้อนเลยพี่เนาะ top speed ได้สามรอบทะบางอะพี่ สามรอบเอาลงเลยแล้วมาจุนใหม่พี่ โอ้โห โอ้โห บาง บาง บางมากเลยอะ
ลงมาเนี่ย
เอาลงก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าบางมากอาการเครื่องจะฮีทนะครับ แล้วก็จะดับ จะดับไม่เท่าไหร่ครับ หัวเทียนจะไปด้วย <laughs> เพิ่งเบินหัวเทียนใหม่ใช่ไหม
ได้ครับ
ที่ดับรอบนั้นมันเป็นที่หัวเทียนเนาะพี่แมวเนาะ หัวเทียนมันมันเริ่มเริ่มไม่ดี มันไม่ได้ขาดอะคือมันมันเผาไม่ดีอะ โอ้โหปีกสะท้อนแสงปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บเลยครับ ลงอย่างสวยงามมากเลยครับผม เครื่องยนต์ โอ เอ เท่าไหร่พี่แมว
เจ็ดห้าครับ
เครื่องยนต์เจ็ดห้านะครับ สองจังหวะ เจ็ดห้าใช้หัวเทียนเบอร์อะไรพี่
เบอร์แปดพี่
อ๋อ ใช้เบอร์แปดนะ ครับ หลังจากตกมาแล้วไปซ่อม โอเคครับ บินผ่าน อาการเหมือนเดิมไหมพี่แมว
เหมือนเดิมครับพี่
เหมือนเดิมนะครับ แรงเหมือนเดิม โอเคครับ เมื่อกี้ บางไป บางไปแล้วก็เครื่องมันจะร้อนนะครับ
มันก็ไม่น่าจะบางพี่นะ
เออ มันอากาศมันร้อนด้วยนะ
มันจะหนาไปเนาะ
<laughs> หรือมันจะหนาไป <laughs> อ่า หนา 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 อะไรอย่างเงี้ยหนา
เนี่ย
<laughs> โอเคนะครับ ฝากคลิปนี้เพียงนี้นะครับ ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ สวัสดีครับ
ว่ามันบางไปพี่นะ